สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาประมาณ สี่ทุ่มครึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมใส่เสื้อสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงมานะครับ ก็เป็นหนึ่งในแคนดิเดตนะครับ ที่จะซื้อทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลนะครับ ถ้าท่านดูที่หน้าปกนะครับ วันนี้ผมฟังแล้วก็ใจหายนะครับ แปลวันนี้ฟังแล้วแฟนลิเวอร์พูลอาจจะใจหายนะ แต่ว่าผมแปลเนี่ยผมพยายามตามติดนะครับ การขายสโมสรลิเวอร์พูล ผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะ พยายามตามติดให้นะครับ ก็ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลเนี่ย จะไม่ถูกเทคโอเวอร์ เอาตรงๆเลยนะ เดี๋ยวเพราะอะไรเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ แม่ ต้องอยู่กับฟินเวย์สปอร์ตกรุ๊ปต่อไปนะครับ มีเงื่อนไขมีเหตุผลนะครับ ส่วนสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ต่างกันสิ้นเชิงครับ ตอนนี้นะครับเซอร์จิมเรดคลิฟนะครับ ดูเหมือนว่าเขา จะไม่คือตอนนี้เอาตรงๆนะ เขาไม่อยากจะซื้อแมนยู ผมใช้คำนี้นะ คือใครก็ตามนะครับ ต่อให้เป็นแฟนพันธุ์แท้นะ ผมก็จะอัดเงินนะ แต่เซอร์จิมใจไม่สู้นะครับ ใช้คำว่าใจนะครับ ใจไม่สู้ ไม่สู้กลุ่มกาตาร์ละ แล้วกลุ่มกาตาร์นะ เบนมาทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเต็มๆนะครับ เรื่องราวของดีลนะครับ วันนี้เต็มหมดเลย เพราะว่า เวลาเตรียมข้อมูลโอ้โห คือเยอะมาก ผมเรียกว่าเยอะมากๆนะครับ เรื่องราวของแมนซิตี้ก็มี เรื่องราวของดีลที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าโจเอลมาติปขายเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ ขออนุญาตเข้ารายการเลยนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวการย้ายทีมกันในช่วงค่ำคืนนี้กันนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ วันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ บทความนี้นะครับมาจากเดฟเดคอฟนะครับ ไม่ใช่ข่าวดีของแฟนลิเวอร์พูล ประเด็นคือวันนี้นะครับในเรื่องราวของการเกาะติดนะสถานการณ์การขายสโมสรลิเวอร์พูลถามว่าขายไหม แฟนลิเวอร์พูลก็อยากจะฟังอยู่นะครับ วันนี้นะครับนักข่าวชื่อว่าโมฮัมเหม็ดซิส อัลคาบีนะครับเขาได้ตามเรื่องราวของการซื้อสโมสรอัปเดตเป็นพิเศษล่าสุดนะครับลองฟังแบบละเอียดนะแฟนลิเวอร์พูลฟังแล้ว อย่าใจหาย เราต้องอดทนนะครับ ข่าวใหญ่ที่กำลังจะออกมาในตอนนี้นะครับก็คือ คิว เอส ไอ นะครับก็คือกลุ่ม Qatar Sport Investment นะครับ ไม่ต้องการจะซื้อหรือลงทุนแล้วนะครับกับสโมสรลิเวอร์พูลอีกต่อไป แฟนลิเวอร์พูลฟังชัดๆนะครับ กลุ่ม คิว เอส ไอ นะครับหรือกลุ่มลงทุนจากกาตาร์ ซึ่งมีพวกอะไรนะเจ้าชายอะไรพวกนี้ครับ ก็ไม่ต้องการ ลงทุน กับสโมสรลิเวอร์พูลอีกต่อไป เพราะอะไร เพราะว่า ไม่มีอำนาจในการคุมไม่มีอำนาจส่วนใหญ่ในการคุมสโมสรลิเวอร์พูลนั่นเอง ถ้าถ้าฉันลงทุนไปแล้วฉันไม่ได้คุม ฉันก็ไม่ลง นี่คือเหตุผลนะครับที่ตอบ ที่หน้าปกนะครับ ทีนี้คำแถลงการนี้นะครับเกิดจากนักข่าวชาวกาตาร์ซึ่งไปตามติดการพูดคุยระหว่าง คิว เอส ไอ กับตัวแทนของลิเวอร์พูลในการ Take over แล้วก็ซื้อสโมสรนะครับรวมถึงการลงทุนด้วยนะครับกลุ่มกาตาร์นะครับ คิว เอส ไอ นี่เป็นปารีสแซงต์แชร์แมงกลุ่มเดียวกัน กับกลุ่ม QIA ซึ่งกำลังจะซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น สองกลุ่มนี้ต่างกันนะครับ คิว เอส ไอ เนี่ยแน่นอนครับได้ข้อเสนอ ในการถือหุ้นลิเวอร์พูล สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย คือเขาจะขอซื้อลิเวอร์พูล สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ ขอการควบคุมกิจการด้วย จอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ไม่ให้นะครับไม่ให้ รายงานระบุว่ากลุ่ม คิว เอส ไอ นั้นเขาต้องการซื้อมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำอ่ะ แต่ดูเหมือนว่า แหล่งข่าวจาก ไอ เอ็ม ซี Sport นะ เขาบอกว่า จริงๆแล้วอ่ะลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะขายนะแต่จอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่มองว่า เขาต้องการเอาหุ้นของ เอฟ เอส จี ตัวนี้ ไปขายให้กับผู้ลงทุนน้อยๆมันไม่ได้คนซื้อเงินก้อนใหญ่แต่ซื้อเยอะไง เนี่ย คือเอาง่ายๆนะ คิว เอส ไอ เนี่ยนะครับแล้วก็ QIA เนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มกาตาร์ทั้งคู่เนี่ย เขาจะขอซื้อลิเวอร์พูลเนี่ย สี่สิบเก้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่านั้นไปเลยเพื่อควบคุมกิจการ แต่จอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ไม่ให้นะครับเมื่อกี้ผมก็อธิบาย คือคือบางบางอย่างก็ต้องอธิบายอีกรอบนะครับ และอย่างหนึ่งนะครับพอไม่ได้การควบคุมกิจการปุ๊บแล้วจะซื้อไปทำไมนะครับนี่แหละครับเป็นสาเหตุของการถอนตัว นี่คือสาเหตุนะครับเพียงเปอร์เซ็นต์ที่น้อยนิดเปอร์เซ็นต์ที่น้อยนิด สี่สิบเก้า ห้าสิบ คือเขาจะซื้อทั้งหมดก็ได้แต่ว่า นักลงทุนชาวอเมริกันจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ไม่ขายนะครับแน่นอนครับมันส่งผลต่อความเชื่อมั่นด้วย นักข่าวได้บอกว่า สโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยแน่นอนครับเขาไม่ได้ละเมิดกฎแน่ถ้าจะซื้อลิเวอร์พูลเพราะเขาจะส่ง ส่งเขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้ครอบครองคนใหม่มานะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าชายอัสซานีอ่ะ กับนัสเซอร์คาราฟีเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะอาจจะเป็นยงเป็นญาติอะไรก็แล้วแต่แหละแต่ว่าการถือครองโดยอาคาราฟีอ่ะไม่ผิดกฎนะครับผมได้อธิบายไปเมื่อเช้านะ แต่ทีนี้ในส่วนของลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โห พอเจอเหตุการณ์นี้เข้าไปเซ็งครับ นั่นก็หมายความว่า คิว เอส ไอ ก็ถอนตัวกาตาร์นะครับไม่ซื้อแล้วนะ ข่าวร้ายผมมากๆเลยเนี่ย ทีนี้ มาฟังความคิดเห็นนะครับว่า พอข่าวนี้ออกมาปั๊บเกิดอะไรขึ้นบ้าง ประเด็นคือตอนนี้ผมจะอธิบายฟังนะว่าทำไมจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ถึงไปขาย จะขายหุ้น เอฟ เอส จี อ่ะ ผมพูดในคลิปที่แล้วนะคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม หนึ่งพัน ล้าน หนึ่งพัน ล้านปอนด์ วันนี้ท่านเชื่อไหม ก็ยังขายไม่ได้ ไหนว่า Redbird จะซื้อ Redbird เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเคลียร์เรื่อง Redbird นิดนึงนะนกแดง <laughs> Redbird Capital นะครับที่ผมเคยพูดไว้เนี่ยมี มีนายอะไรนะเดี๋ยวนะผมอ่านบรรทัดไหนไปแล้วเนี่ย คือมีมีมีเจ้าของอยู่คนหนึ่งซึ่งเป็น partner กับจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่นะครับจริงๆแล้วนะครับเขาก็มีการคือการเป็น partner เนี่ยผมจะบอกไว้ก่อนนะว่า เอฟ เอส จี เนี่ย มีมีกิจการหลายอย่างมากนะครับมีเป็นเจ้าของอยู่ เจ็ดแปด อย่างอะนะ ทีนี้เนี่ยการถือหุ้นน่ะกับหลายๆคนเนี่ย ดูเหมือนว่านะครับ เขาก็มีความเห็นตรงกันว่า อ่ะเมื่อมีคนถือหุ้น เอฟ เอส จี หลายคนอยู่ใน Fenway Sports Group นี้เนี่ย ก็ ถ้าไม่ขายก็ไม่เป็นไร แต่เอาหุ้นพวกนี้ไปขายเพื่อหาคนมาลงทุนเพิ่มดีกว่า นี่คือช่วงของข่าวที่ออกมานะครับ ท่านอย่าเพิ่งงงนะ เอาสรุปอย่างนี้ สรุปว่า คิว เอส ไอ และก็ QIA ซึ่งเป็นกลุ่มของกาตาร์ จะไม่ยื่นลิเวอร์พูลแล้ว เพราะ ไม่มีอำนาจในการคุมกิจการทั้งหมด ส่วนคนที่คุมกิจการจริงๆก็คือจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ จะ ขายหุ้นของ เอฟ เอส จี บางส่วน Redbird ก็ยังจะไม่ซื้อนะครับ เพราะถือหุ้นอยู่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้ Redbird ก็จะยังไม่ซื้อ แต่จะให้นักลงทุนรายอื่นนะครับ ซึ่งเอาง่ายๆนะ ต่อให้ซื้อเพิ่มเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ก็จะได้ประมาณพันล้านเหมือนกันนะครับ ก็คือเปิดรับนักลงทุนอื่นๆมากๆ เพื่อให้เงินก้อนมันใหญ่ กลุ่ม คิว เอส ไอ ไม่ซื้อแล้วไม่ได้คุมลิเวอร์พูลนะครับ เนี่ยข่าวแรกมาปุ๊บผมนี่โอ้โหเซ็งเลยนะครับ แจ้งให้กับแฟนลิเวอร์พูลทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดิวนะครับวันนี้นะครับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็ตกเป็นข่าวกับยอสโกกาดิโอนะครับกาดิโอเนี่ยคือเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายนะครับในสื่อเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเองเนี่ยต้องการที่จะเซ็นสัญญากับยอสโก ยอสโกเป็นที่ทราบกันว่าเขาเป็น แฟนลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ย ในส่วนของคริสเตียนฟ็อกเขาบอกว่าแหล่งข่าวจากบิลนะ กาดิโอฝันถึงการเล่นลิเวอร์พูลด้วย แต่สัญญาของกาดิโอจะหมดในปี สองพันยี่สิบสี่ มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบล้านยูโรนะครับหนึ่งร้อยสิบล้านยูโรก็เกือบเท่าไหร่อ่ะ เกือบเก้าสิบล้านปอนด์เก้าสิบล้านปอนด์ประมาณนะประมาณนะทีนี้ยังไงต่อล่ะ ลิเวอร์พูลเนี่ยจะต้องใช้เงินเม็ดใหญ่มากๆในการในการเซ็นสัญญากับยอสโกแต่ตอนนี้ยังไม่ได้คนมา เพิ่มหุ้นให้เลยนะครับมันอาจจะอยู่ในในอากาศก็ได้นะ การฝันผมจะก็ฝันนะแต่ผมก็มีสิทธิ์ฝันนะครับที่อยากจะให้ยอสโกมาอยู่กับลิเวอร์พูล ค่าฉีกสัญญานะครับเมื่อกี้ผมพูดไว้เท่าไหร่อะจำไม่ได้ละอ่าเท่าไหร่นะตัวเลข หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเท่าไหร่นะ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะ เอ่อหนึ่งร้อยสิบล้านยูโรนะครับสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบสี่ รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับล่าสุดนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องการขายอารันวันบิซาก้าในซัมเมอร์นี้นะครับบิซาก้ากลับมาเล่นดีอีกครั้งนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการราคาที่ ยี่สิบสอง ล้านปอนด์บวกไปเลยนะครับก็จะถือว่ามีโอกาสขายในราคานี้ขายได้แน่นอนนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับคริสตัลพาเลซวูฟแฮมตันสนใจตั้งแต่เดือนที่แล้วรอดูการซัมเมอร์นี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโจเอลมาติปกันนะครับล่าสุดนะครับจบฤดูกาลนี้นะครับลิเวอร์พูลตั้งค่าตัวของโจเอลมาติปไว้ที่ สิบห้า ล้านปอนด์นะครับสัญญาของโจเอลมาติปเหลือหนึ่งปีนะครับก็รอดูกันนะครับมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนฟอร์มไม่ดีด้วยนะครับก็ขายราคานี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสเตฟานบาเซติกนะครับบาเซติชนะครับล่าสุดนะครับกองกองกลางดาวรุ่งของลิเวอร์พูลคนนี้นะครับก็จะได้รับค่าเหนื่อย เก้าจุดสี่ ล้านปอนด์นะครับตลอดสัญญานะ เก้าจุดสี่ ล้านปอนด์นี้ตลอดสัญญานะครับก็เทียบเท่ากับ สี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับก็สัญญาของบาเจติกวัย สิบแปด ปีจะหมดในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับก็ฤดูกาลนี้เนี่ยลงสนามแล้วนิ่งมากเลยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวรอดูสัญญาฉบับใหม่ของบาเจติกกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแฮร์รี่เคนนะครับก็เป็นประเด็นที่แฟนแมนยูอาจจะได้พอได้พอสมมติเทคโอเวอร์ได้จริงๆนะ เคนก็มีโอกาสอยู่นะครับล่าสุดนะครับแฮร์รี่เคนกองหน้าตัวท็อปของสเปอร์นะครับก็ไม่มีความตั้งใจนะครับ ต้องไม่คือเอาง่ายนะไม่ย้ายออกไปจากอังกฤษ นั่นก็หมายความว่าทีมที่อยู่ใน top four นะครับมีโอกาสที่จะคว้าตัวแฮร์รี่เคนได้ แต่อย่างไรก็ตามการที่เคนบอกว่าไม่ย้ายออกไปต่างลีกเนี่ยสเปอร์ก็ยังมีหวังในการต่อสัญญาฉบับใหม่รอดูกันนะครับ เรามาต่อที่เรื่องราวของสตีเฟนเจอราร์ดนะครับล่าสุดนะครับสตีเฟนเจอราร์ดนะครับก็ต้องการที่จะมาคุมทัพลีดส์ยูไนเต็ดเหมือนกันนะครับ สตีเฟนเจอราร์ดนะครับเป็นทางเลือกนะแต่อย่างไรก็ตามนะครับอยู่ที่ลีดส์ยูไนเต็ด ต้องเลือกคนไปคุมทีมรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของเจอร์เกนคล็อปนะครับในหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์อังกฤษเนี่ยเขาบอกว่าคล็อปนี่โมโหมากนะ ที่ ดิมาฮามันเนี่ยในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมาโจมตีบรรดาผู้เล่นบรรดาสตาฟโค้ชลิเวอร์พูลนะครับ คือคล็อปไม่พอใจคำถามนะครับว่าหลังจากที่ที่ถามกันนะนะครับส่วนฮามันเองเนี่ยก็ช่วงหลังก็ไม่ค่อยจะ คือเหมือนกับว่าไงอะเหมือนมาโจมตีสโมสรเก่าตัวเองอะไรประมาณนี้นะคล็อปไม่ปลื้มนะ และที่มาวิจารณ์พวกโค้ชฟิตเนสแล้วก็เป๊ปลินเดอร์เนี่ย เขายิ่งจะต้องปกป้องเป๊ปลินเดอร์อย่างเลยนะครับรวมถึง คนทำความสะอาดพวกเนี้ยพวกบุคลากรอะไรของเขานะครับพวกโค้ชฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยครับที่ฮามันโจมตี คล็อปไม่เคยเห็นด้วยเลยแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแฟรงกี้เดยองกันนะครับล่าสุดนะครับถ้าใครไปดูใน Twitter ของโรมาโน่นะครับเขาจะบอกว่าชาบี้ยืนยันนะครับว่าแฟรงกี้เดยองนะครับที่เราเห็นเนี่ยเขายอดเยี่ยมที่สุดตั้งแต่ผมร่วมงานกับเขานะเดยองทำได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมรุกและเกมรับนะครับและมั่นใจว่าฟอร์มของเขาจะโหดกว่านี้นะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของโอ้โหวันนี้มีบทความของครอปเยอะมากนะครับโอเคไม่เป็นไรเรามาต่อที่เรื่องราวของพอลพ็อกบากันเลยนะครับวันนี้เรื่องราวของพอลเนี่ยล่าสุดนะครับแม็กอาเรกี้ก็ออกมายืนยันนะครับว่า พอลเนี่ยไม่พร้อมสำหรับการเป็นส่วนหนึ่งของทีมนะครับและที่สำคัญก็คือตอนนี้พอลเนี่ยคือยอมรับเลยนะว่าเขาเนี่ยไม่พร้อมลงเล่นเพราะบาดเจ็บนะครับส่วนเรื่องราวของการยกเลิกสัญญากับพอลพ็อกบาไม่มีเรื่องนี้ไม่จริงแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมิเคลอาร์เตต้ากันนะครับล่าสุดนะครับอาร์เตต้าก็ได้พูดถึงสัญญาของซาลิบ้าแล้วก็บุคโยซาก้านะครับก็เวลานี้นะครับอ่ามาตินารีก็เตรียมต่อสัญญาเหมือนกันนะเนาะเอ๊ะเหมือนจะต่อไปแล้วหรือเปล่า ทีเนี้ยบางครั้งเราต้องใช้เวลานะครับก็อาร์เตต้ากล่าวสั้นๆนะครับเขาต้องรอเวลานิดนึงนะในการที่จะต่อสัญญาบุคโยซาก้าและวิลเลียมซาลิบ้าแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของ เทียโกซิบานะครับล่าสุดนะครับ ในท็อตโบรี่นะครับประธานสโมสรเชลซีนะครับก็ยืนยันนะครับว่าจริงๆแล้วเทียโกซิวาเนี่ยมีพรสวรรค์ระดับโลกนะและเขาเหมาะทักษะกับการเป็นผู้นำมากๆเราต่อสัญญาของเขาหวังว่าเขาจะพาทีมเชลซีประสบความสำเร็จเหมือนกันนะครับแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการขายสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับโอ้โหวันนี้ผมบอกเลยว่า เรื่องราวของการขายสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้นะครับเซอร์จิมเรดคลิฟนะครับดูเหมือนว่าเขานะครับไม่เต็มใจหรือใจไม่ถึง เสนอเงินมากกว่า สี่พัน ล้านปอนด์ นะครับถ้าเป็นผมผมมีเงินนะผมก็จะจัดให้มันเต็มไปเลยนะครับแต่พออย่างเงี้ยปุ๊บนะครับมีโอกาสที่เซอร์จิมเรดคลิฟเนี่ยจะถอนตัวถอนตัวจากการประมูลนะอย่างเงี้ยไม่สู้ราคาแล้วอะทีนี้ในส่วนของรายละเอียดในคืนนี้นะครับการขายสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเมื่อกี้เมื่อกี้เริ่มต้นลิเวอร์พูลแล้วนะ จริงๆอ่ะกลุ่มกาตาร์เนี่ยต้องการที่จะซื้อเร็วๆเลย และที่สำคัญก็คือเมื่อกี้นะครับเขาจะไม่ซื้อลิเวอร์พูลแต่เขาจะมาซื้อหุ้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับในส่วนของเจ้าชายอาร์ซานีนะครับก็กลายเป็นตัวเต็งและก็เต็งกว่าเดิมอีกนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆนะคนรวยเนี่ยเขาก็อยากเป็นเจ้าของสองสโมสรนั่นแหละแต่ว่าเขาไม่ได้ไปแล้วอะนะครับก็จริงๆแล้วนะเจ้าชายอาร์ซานีเนี่ย เขาต้องการแมนยูนะครับไม่มาซื้อลิเวอร์พูลละแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเลโอเนลเมสซี่กันนะครับล่าสุดนะครับเมสซี่นะครับก็ เข้ารับรางวัลนะครับเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของฟีฟ่าในปีนี้นะครับก็ถามว่าใครยอดเยี่ยมมากที่สุดในปีนี้นะครับก็คงไม่พ้นอ่า อ่าเมสซี่นะครับดาวเตะยอดเยี่ยมนะครับในฟุตบอลโลกคว้าแชมป์โลกไงแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรสเปอร์กันนะครับล่าสุดนะครับสโมสรสเปอร์ต้องการเซ็นสัญญากับเจมส์เมดิสันของเลสเตอร์ซิตี้นะครับคาดการณ์กันว่านะครับสเปอร์ต้องทุ่มเงินประมาณห้าสิบล้านปอนด์แข่งกับนิวคาสเซิลรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของการอ๋อพวกคู่ไอ้เดนิเรวี่เหรอที่เข้ามาวิจารณ์นะครับผมคงไม่เอานะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของนาบี้เกตากันนะครับล่าสุดนะครับเกตาก็ได้มีการพูดคุยกับ เอ ซี มิลานนะครับ เอ ซี มิลานต้องการดึง ดาวเตะนะครับของลิเวอร์พูลไปก็คือนาบี้เกตาไปนะครับก็สโมสรจะปล่อยไปฟรีอยู่แล้วแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรอาร์เซนอลกันนะครับล่าสุดนะครับกาเบรียลเฮซุสครับก็ยังไม่สามารถที่จะกลับมาเล่นฟุตบอลได้นะครับกาเบรียลเฮซุสต้องพักฟื้นนะครับก็ขอให้หายไวๆแล้วกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของวิกเตอร์โอเซมเฮนกันนะครับล่าสุดนะครับก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเต็งหนึ่งจริงนะก็ตอนนี้นะครับเขาสามารถเซ็นสัญญากับโอเซมเฮนได้เดี๋ยวเราเจ้าของใหม่นิดนะครับเชื่อกันว่าค่าตัวก็ตามที่เราทราบกันนะครับเป็นสถิติโลกใหม่แน่แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของ ดีแคไรส์กันนะครับล่าสุดนะครับ ดีแคไรส์ยังคงเป็นดีลที่ ยักษ์ใหญ่ในยุโรปนะครับแล้วก็โอ้โห ผมบอกกันเลยว่า ดีแคไรส์เนี่ยสมบูรณ์แบบนะครับก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อาจจะยื่นซัมเมอร์นี้รอดูกันนะครับแจ้งเฉยๆนะว่าแมนยูจะยื่น ดีลของ ดีแคไรส์ครับ เรามาต่อกันที่ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับโอ้โหวันนี้ข่าวเยอะมากเลยเรามาต่อกันที่เรื่องราวของฮันนิบอลเมชบีกันนะครับฮันนิบอลเมชบีเนี่ยก็เคยมาตอนตั้งแต่ยุคของโซชานะครับวันนี้นะครับการการปรับตัวนะที่สโมสรนะผมไม่รู้ว่าเด็กคนนี้เนี่ยในสื่อเขาไม่ได้เขียนไว้ว่ามีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าเจ้าตัวแหละคือเหมือนกับว่าไงเมชบี้เนี่ยอยากจะลงเป็นตัวจริงไงแต่แมนยูก็ปล่อยให้ยืมตัวอะไรเงี้ยไม่สนใจประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของรูเบนเนเวสกันนะครับล่าสุดนะครับเนเวสก็น่าจะมีโอกาสไปอยู่กับสโมสร อาบาร์เซโลนานะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ คราวนี้นะครับผมก็จะมาเล่านะครับเรื่องราวของเหตุการณ์นะครับของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับโอ้โห ทีมที่ร่ำรวยเนี่ยมักจะมีปัญหาทางการเงินนะครับคือไม่ใช่สิ คือปัญหาทางการเงินเขาก็คือเขามีเงินเยอะไงแต่ทีนี้มาฟังกรณีของแมนซิตี้กันนะครับ เอาแบบสรุปนะคือเป๊ปบอกอะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนมาตัดสินโทษก่อนเลยอะ โดยที่สโมสรเนี่ยยังไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับและอย่างหนึ่งนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเป๊ปก็ปกป้องอยู่นะแต่เขาบอกว่า อ่า คือเหมือนกับว่ายังไงอะ เป๊ปก็บอกว่าเราต้องมีภูมิคุ้มกันตัวเอง และอย่างหนึ่งนะครับผู้บริหารนะครับอย่าง มูบารักเนี่ยมูบารักเนี่ยอัลบูบารักเนี่ยก็เป็นประธานสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ และที่สำคัญก็คือ ที่เขากำลังตรวจสอบเรื่องเงินอยู่เนี่ยถ้าผิดนะ เขาเนี่ยโอ้โหงานเข้าเต็มๆนะครับอันนี้อันนี้ทีละช็อตนะ ทีนี้ในส่วนของเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็ยังบอกนะครับว่าในอังกฤษและในที่นี่ในอังกฤษเนี่ย ถ้าไม่ได้รับการพิสูจน์เนี่ยคุณก็ไม่ต้องไปเชื่อเขานะครับก็โอ้โหมีหลายองค์ประกอบมาก เป๊ปพูดไปเยอะนะแต่ว่าผมคิดว่าในส่วนของรายละเอียดพวกนี้ เราฟังแค่ส่วนหนึ่งพอนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นจริงอะไรรอลุ้นกันนะครับ เรามาต่อกันที่เอ่อเดี๋ยวนะครับเรื่องราวต่อไปเป็นคู่แข่งเป็นเรื่องอะไรนะเนี่ยโหวันนี้วันนี้ข่าวเยอะมากนะครับเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปนิดนะเรามาต่อกันที่เรื่องราวของคาเรมเบนเซม่ากันนะครับล่าสุดนะครับเบนเซม่าก็ต่อสัญญาเพิ่มอีกหนึ่งปีนะครับสัญญาจะหมดในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของ เดี๋ยวผมจะพยายามโฟกัสให้นะครับโอ้โหข่าวเยอะมากเลย เรามาต่อกันที่เรื่องราวของลาเฟลเรอัลกันนะครับล่าสุดนะครับปาโลมาดินีนะครับผู้อำนวยการนะครับก็บอกว่าเรอัลเนี่ยน่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับเรารอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอาราอูโคเบรสนะครับก็ยืนยันนะครับว่า อ่าเดี๋ยวนะอ่านว่าอะไรอเลฮันโดรใช่ไหมโอ้โหอ่านยากจังเลยนะครับอเลฮันโดรนะครับอ่าอะไรเนี่ยเบรดเบรดนะครับก็จริงๆแล้วนะครับบาร์ซ่าอยากจะขายแต่เผอิญเด็กคนนี้เล่นฟุตบอลกับอะคาเดมี่ตั้งแต่เจ็ดขวบนะครับตอนนี้การเปลี่ยนการขายจะไม่เกิดขึ้นแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอลมี่มาร์ติเนสกันนะครับผู้รักษาประตูของแอสตันวิลล่านะครับล่าสุดนะครับหลายสโมสรตามจีบ เอลมี่มาร์ติเนสมากๆนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็อยากอยากอยากเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกก็แหละแต่อาจจะไม่ใช่กับวิลล่าแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรื่องราวของอันเช่นะครับโอเคลองฟังดูนะครับเรามาต่อกันที่เรื่องราวของแถลงการของอันเช่กันนะครับล่าสุดนะครับก็เขาเรียกว่ากลุ่มสหพันธ์ในพวกฟุตบอลเขานะครับก็ลงมติตรงกันว่าคือเหมือนกับว่าไงอ่ะ ก็คืออะไรนะ อ่าเลิกคาดหวังอะไรเงี้ยจะไปโค้ชทีมชาติบราซิลนะครับอันเช่นี่นะก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ หมดหรือยังเราของคูตินโญ่เหรอโอเคเรามาต่อกันที่เรื่องราวของฟิลิเป้คูตินโญ่กันนะครับล่าสุดนะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับคูตินโญ่ยังเป็นนักเตะที่ ที่ยอดเยี่ยมอยู่นะครับอูไนเอเมรี่กล่าวแต่อย่างไรก็ตามนะครับเราต้องพยายามต่อไปเพื่อดึงศักยภาพของอาคูตินโญ่กลับมาอีกครั้งนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ หมดหรือยังเรื่องราวของบูสเกตไม่มีอะไรนะครับพูลิสิตนี่ย้ายซัมเมอร์นะครับโอเค ปิดท้ายด้วยข่าวนี้กันไปเลยนะครับเป็นเรื่องราวอัปเดตนะครับของมาคัส ตูรามนะครับล่าสุดนะครับอาร์เซนอลเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสามารถเซ็นฟรีมาคัส ตูรามได้นะครับก็รอดูกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวการย้ายทีมตลาดนักเตะล่าสุดนะครับก็วันนี้นะครับ เรื่องราวของการขายสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลต่างนะครับนักลงทุนจากกาตาร์นะครับไม่ซื้อลิเวอร์พูลแล้วเขาจะไปลงลิเวอร์พูลไปลงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเต็มๆนะครับก็โอ้โหวันนี้ผมบอกเลยว่าแม่ ข่าวนี้พลิกไปพลิกมานะครับส่วนเรื่องราวของอ่านักเตะแต่ละคนนะครับผมก็อัปเดตในคลิปนี้แล้วนะครับก็จริงๆแล้วนะ ไม่อยากจะรบกวนเวลานะครับวันนี้บอลก็เตะอยู่นะครับก็วันนี้นะครับก็เอาแค่นี้แล้วกันนะครับนี่คือสรุปข่าวการย้ายทีมทั้งหมดในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ